หวัดดีจ้ะ เอาไปกำมะลาไสบ่
อ๋อน้องรูปนานแล้วค่ะ
อ๋อรูปนานแล้ว โอ้เอาหนาขึ้นมาส่งนี่
หนูไปทำคอนเทนต์มาคนดูพี่เอกเยอะ
คอนเทนต์ เป็นไง พัก ลงตัวปรับตัวได้แล้ว
ปรับตัวพอได้ค่ะ แต่ว่าการตื่นการนอนสิยังบ่ค่อยปานใดค่ะ
เนาะอ๋อเพราะว่าเราต้องนอนดึก
เพราะว่า ยังบ่ชินปานใด
ตื่น นอนดึกตื่นสายพอตื่นค่ำ
แม่น
คนดู 200 กว่า
อืม
คอนเทนต์มาเพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์
คนค่ะ
มา
แม่น
ของไอ้ วันใหม่เปิดช่องยังใช่ไหม
ยังค่ะ
มีแต่แอลฟา
แม่นแม่น
เอา เพราะว่า
แอปฟ้านี่ก็ทันได้เปลี่ยนชื่อเลยค่ะ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามอีลาหน่อยท่าน นะครับ พวกเราทีมงาน JO เราก็เชียร์ศิลปินทุกๆคนนะครับ ในองค์กร นะครับพากันพักอยู่นี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ พากันเห็นเนี่ยพากันกินมาม่าอยู่มื้อนั้น
ใครพาไปตอนนั้น
ตอนนั้นหนูไปหา
ไปเฮ็ดคอนเทนต์มาแต่ไสเนี่ย
ก็เลยได้ไปไหว้อยู่หัน
เข้าไปนี่ก็ได้นี่ไปหาพี่ช่อง
เป็นเวอร์ชันของหนู
ลองให้ฟังหน่อย
อย่าหัวหนาก็พอ
น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนา หน้าบ่หวานได้พบอ้ายคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า สามัคคี
เอ๊ะลิขสิทธิ์บ่เฮาเพลงเปิด
อ้ายนั้นยองว่างาม และสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสี อ้ายมาฝากฮักน้อง ฝากไมตรี สาวบ้านนาคนนี้ สุดดีใจ ขอบคุณค่ะ
นี่สุดยอดเลยสุดยอดเลย
น้องหมิวหมิวหน่อย
น้องมิว
แต่งก่อนนานนะ
คนดูขึ้นค่ะคนดูเยอะ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์
ก็เลย
อ๋อ
เออ
คอนเทนต์ในไลฟ์ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้หมิวหน่อย
ถ้ายอดถึงเท่านี้จะแต่ง
ใช่ค่ะ
น้ำบ่ไหลเลยบ่ได้ล้างหน้าซ้ำ
ในความโชคดีและความ
ติดไฟแดงด้วยนะคะเมื่อกี้
เออ
ติดไฟแดงด้วยหนาๆสิเออขี่ไปหอดใจคนกับหัวไหมครับ
เอ้า ไอ้ยาวตอนนั้น
เออไม่รู้ว่าแล้วเขาขำอะไรเราเนาะ
เออยาวเดี๋ยวไปหายาว
หน้าเราก็ปกติ
แล้วก็ปกติใช่หล่อด้วยสวยด้วย
อ๋อ
<laughs>
เออ
สุดยอดเลยเด็กๆถือว่ากล้าแสดงออกได้เนี่ย
เอาเห็นหมิวหน่อยแต่งหน้าไอ้ที่คอนเทนต์ครบแล้ว พี่หมิวเยยังข้างพ่อพ่อแม่ FC อยู่เด้
เป็นหยัง
ช่วงแม่ทัพมาน่ะกระแสแม่ทัพมา
มิวว่าไง
ทำ คลิปคอนเทนต์กับพี่น่ะถ้าพูดไอ้ยอดวิวหมื่น หมื่นหมื่นไอ้
ในคลิปนั่น
ในคลิปนั่นหมื่นคนชมหมื่นครั้งน่ะ สิแต่งชุดแม่ทัพท่วงไปยังหมิวเด้อหมิวรัชดา
อ๋อน้องมิวน้องมิวมิวหนึ่งใช่ไหม
หมิวใหญ่หมิวใหญ่หมิวใหญ่
ลืมนะครับ
มิวสามบุเด้
พี่มิวอย่าลืมนะคะ
อยู่
หมิวใหญ่หมิวใหญ่
อันนี้มิวอันนั้นมิวใหญ่อันนี้มิวจิลิต
หมิวจิริตหมิวใหญ่เด้อเห็นว่าเพิ่นบ่สำบายเป็นจังไดไข้ไปบ่ พี่หมิวใหญ่น่ะ
ดีแล้วล่ะเพื่อนไปช้อปปิ้ง
ก็เห็นโพดเนาะ
อ่า
อืม
เอา
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปล้างหน้าไปล้างหน้า
อาจจะยังไม่ล้าง
อาจจะยังค่ะ
เอาจะยังบ่ล้างอีกต่างหาก ไปออกช่องนั้นช่องนี้ก่อน
พระเอกยาว ดีครับ
ป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้า
บอกว่าเขาสิกลับห้องบอกเขาว่าสิกลับห้อง
เออ
เดินขบวนมา
ครับ
มิวมิวแป๊บหนึ่งโอเค
เออ
อันยัง
เงา ขนาด
บอกเขายังดีว่าสิกลับห้องมาหาสาวเสยว่ะ
เงาบ่ได้แต่งน้ำมูเลย
พี่ยาวอยากแต่งไหม
อุ้ย เขาถามหาเธอ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ
เอ
สวัสดีค่ะโอ้อาบอกดังๆลูก
อ คุยกับพ่อพ่อแม่สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่
ปาด
สวัสดีนะคะพ่อแม่
ให้เสียง
ครับ
ทุกช่องเลย
บอกกบเสียงในลิขสิทธิ์ด้วยไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยรอเพลงเร็ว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 เออเออ
บอกกบเสียงให้น้ำแน่
เอาอันนางเอกเจ้าไปใส่
มีคนถามเราอ่ะ
อืม
ไม่ได้คนคำเรา
อืม
อันนี้เรียกอะไรมิวเรียกอะไร
เป็นอย่างที่ต้องถามเขาว่าอย่างเงี้ย
เรียกพี่ยาว
พี่ยาวแล้ว
พ่อยาวตัวลูก
พ่อยาวพ่อยาว
พ่อยาว
มีพ่อพ่อแม่แม่คนไหนที่ตามมาจากช่องพี่เอกไหมคะ
อ่า ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วพ่อพี่ยังได้แล้วครับเดี๋ยวจะ
พี่เบ้าตุ้ยฉันคือบทสโลว์เพลงเนี้ย
ไปทาง เอออย่ามาเอาใส่นี่เรามา
ว่าของฉันบอกว่าปิด
เออ เสียงเพลงครับเสียงเพลงพี่น้อง เพลงลิขสิทธิ์ นะครับเสียงเพลงนะครับ น้องๆเพิ่น กำลังพบปะพ่อพ่อ FC นะครับน้องวันใหม่น้อง หมิวหน่อยนะครับ เพิ่น พากันมาแต่เฮ็ดคอนเทนต์ บรรยากาศนะครับ ธรรมดานะครับเข้ามาใหม่น้องก็ต้องสร้างตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อได้สร้างตัวตนให้ พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้รู้จักนะครับ ยางออกมาว่าอย่างไรครับพี่น้อง เสียงเพลงคุณแม่สิริพรแม่นาง เสียงแบบลิขสิทธิ์จ๋าเลย ขออนุญาตยางออกมา ห่างจากเวทีจักหน่อย พาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบอีก บรรยากาศก่อนซ้อมนะครับ มันปิดโอ้ยว่ามันเพิ่นสิปิด แต่ปิดว่าสิย่างขึ้นไป ทุ่มหนึ่งครับทำการ ซ้อมน้องๆเริ่มเข้ามานะครับซ้อมเต้นซ้อมแดน ทีมแดนซ้อมนะครับ โอ้ยเพลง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  โต๊ะ 40 ไอ A B C A B C D E F 6 8 48 48แล้วก็ไปบวก VIP อีก8นะครับ เป็น6 5 60 50กว่าโต๊ะ50เกือบ60หมดแล้วครับ เอามานะครับพ่อพ่อแม่แม่ยังมีที่ว่างนะครับสำหรับงาน meeting วันที่ 30 นี่สำหรับมื้ออื่นนะครับ วันที่ 22 160 ปีมหาสารคาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาไปทำการแสดงที่ น่าจะศาลาหน้าศาลากลางหลังเก่านะครับ ที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามอยู่ที่ ตรงศาลหลักเมืองนะครับอยู่หน้าศาลากลางหลังเก่า แล้วก็ ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งทำการแสดงผมก็จะได้มาเก็บบรรยากาศพี่น้องในเบิ่งกัน ก็ อีหลาอุ๋งอิ๋งก็จะมานะครับ แล้วก็ วัน แล้วจากวันที่20 25คนก็สิเข้ามาโดมนะครับ ศิลปินทุกคนเข้ามาประชุม ส่วน พ่อกรรชัยนะครับ ช่วงวันเกิดของพ่อก็อาจจะมีไปทำบุญนะครับ ผมอาจจะไปร่วมกับพ่อพ่อเพิ่นชวนไปทำบุญนำเพิ่นนะครับ สิได้ลางานไปอีกรอบอยู่ นะครับสิไปเล่นโขงเจียมนะครับ ไปนอนบ้านพ่อ นะครับ เดี๋ยวนายสิเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อพ่อแม่ FC นะครับ นี่เบิ่งว่า ความเคลื่อนไหวของทางองค์กรเฮาทางศิลปินเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ สวัสดีครับ